ตัวนี้นะครับผมใช้กับอะไรได้บ้างนะครับ ใช้ในบ้านทั่วไปได้เลยนะครับหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนพัดลมตู้เย็นทีวีนะครับเครื่องปรับอากาศนะครับใช้ได้เลยปั๊มน้ำอัตโนมัติใช้ได้นะครับผมปั๊มไฟฟ้าในสวน 1-2 แรงก็ใช้งานได้นะครับผม บูมบูมสวัสดีครับ นี่คือ Inverter Hybrid Off Grid รุ่นใหม่ล่าสุดของยี่ห้อ LVTOPSUN ขนาด 6 กิโลวัตต์ใช้กับระบบ 48 โวลต์ ตัวนี้นะครับไม่ต้องต่อแบตเตอรี่ก็สามารถใช้งานได้นะครับผมมีแผงมีไฟฟ้าก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ สเปคคร่าวๆนะครับ 6 กิโลวัตต์นะครับใช้กับแบต 48 โวลต์ ใช้ AC input นะครับ Single Phase ก็คือ 220 โวลต์ ในส่วนของ AC output นะครับจ่ายออกได้นะครับ 27 แอมป์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ PV input นะครับ max กำลังแผงสูงสุดที่ป้อนเข้ามานะครับได้สูงสุด 7,800 วัตต์เลย VOC ตัวนี้ครับรองรับอยู่ที่ 550 โวลต์ DC เลย กระแสไฟสูงสุดที่รับได้นะครับก็คือ 27 แอมป์นะครับ แผงที่แนะนำนะครับ ถ้าแผงทั่วไป 600 วัตต์นะครับ ก็ใช้อยู่ประมาณ 8-14 แผงนะครับ ต่อเป็น 2 string นะครับ ถ้าแผง 700 วัตต์นะครับ ก็ใช้ 1 string 10 แผงได้เลยนะครับผม ตัวนี้มี Wi-Fi ในตัวด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจก็คอมเมนต์ได้เลยครับ